ขนมจีน ยั่วๆ เข้าครัวไม่ได้เข้าครัวหลายมื้อตั้งแต่ไปโรงเรียนมา ง่ายๆทอดไข่ใส่กระเทียมด้วยนะแบบไทยสไตล์ อุ่นข้าวก่อนนะบ้านไอไม่มีไมโครเวฟนะทุกคน อุ่นเสร็จนี่แหละบ่อยากเอาใส่เตาอบ ข้าวกล่องนะ ไข่ทอดนะคะวันนี้ให้พยายามกินไข่ทอด ง่ายๆ
Take the medicine.
You don't take medicine yet?
No. Because my medicine was
แซ่บบ่
omelette.
แซ่บบ่
C'est bon.
แซ่บบ่
Ça va. C'est bon. Non.
Don't forget that.
Ah,
C'est quoi ça?
Ah, pile.
Everything. อร่อยไหมล่ะล้นท้องเลย
Mmh. Good.
Pas parler beaucoup, hein?
Non.
Pourquoi?
Parce que je mange.
Manger seulement? Seulement?
Si c'est pas bon,
Ouais.
Je mange pas, je parle.
D'accord. Je sais.
ทุกคน กินตำหัวผักนะคะใส่ปลาแซลมอนเนาะแล้วก็ขนมจีน แต่ตอนนี้ล้างถ้วยล้างจานก่อนนะคะ เอาผักมาแช่น้ำเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูจักหน่อยเพราะว่ามันงามหลายอ่ะมันบ่มีแมงกัดกะย่านเด้พี่น้องเอ้ย เออมีแมงกัดกะยังอุ่นใจนี่ไม่มีแมลงกัดเลย นะคะ ไปค่ะ วันนี้ไอจะพาทุกคนตำหมากอันนี้เด้อไอไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหมากหยังหมาก สวีทบ่ บ่แม่นเนาะหมากหยังฮะ โอ้จำบ่ได้สมองมันบ่ค่อยมีมันมีจักหน่อยนะมันใส่หลายอย่างมันก็เลย จำบ่ได้จ้ะ ตระกูลของหัวไชเท้านั่นแหละค่ะ ที่เขาเอิ้นว่า radish แหละ แต่ไอจำสืบ โอ้ยหนอสมอง สั่งมัน ไผจำไผฮู้บอกหน่อยเด้อจ้ะ ใช้แทนมะละกอได้ดีมากนะคะ เพราะว่าอายุนี้ไอบ่กินเลยเด้อมักหุ่งนะเป็นอย่างยายเพราะว่าเจ้าบ่ถือกับมักหุ่งอยู่นี่บ่มักหุ่งอยู่นี่มันก็มาจาก ประเทศไทยนั่นแหละนะคะ บ่แม่นว่าบ่ถือกับมักหุ่งอยู่นี่ มันก็มาจากประเทศไทยแหละที่ไม่กินเพราะว่ามันแพงมากเลยที่เนี่ยหน่วยต่ำสุดก็แค่13-14 ยูโรหน่วย500-600บ่กินดอกจ้ะอันนี้ก็แทนได้อยู่นะคะ ง่ายๆเนาะชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะอย่ายุ่งยากพี่น้องถ้ายุ่งยากบ่มีเงินกลับบ้านจ้ะ เรื่องจริงเนาะที่เราเผยแผ่นี่เราบ่ได้แอคเด้พี่น้องมันเรื่องจริงอะ ก็สิว่ามันแพงปานนั้นบ่แพงอีหลีเด้อบักหุ่งอ้ายบ่รู้ว่าเขตอื่นส่ำใดแต่เขตอ้ายนี่ อ้ายเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งตลอดหน่วยหนึ่ง15 16 17ยูโรคูณ3 10 35บ่เดี๋ยวนี้36ไปติล่ะพี่น้องนั่นแหละอ้ายบ่กล้ากิน ถ้าถามว่าซื้อได้บ่ก็ได้ กินแล้วก็เอาออกคือเก่าอะนะเออ อะไรที่แทนได้เราก็แทนนะคะ อยู่ต่างประเทศไม่จำเป็นต้อง ให้มัน perfect ก็ได้ แค่ความหายอยากนะ กลับไปบ้านเราจึงไปหากินแนวสิ่งที่เราชอบนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กินแค่หายประทังความอยากไปก่อน มันก็จะมีอะไรตำแครอทเนาะ คนอยู่ต่างประเทศตำหัวผัก ตำแครอท ตำหมากแตง ประมาณนี้จ้ะ บางคนก็ตำหมากบวบ ซูกินี่น่ะ ตำได้เลยจ้ะ แต่ว่ายังว่าแหละ มันถามว่ากินดิบได้ไหม ไปดูใน Google มันกินได้นะ แต่มันก็แล้วแต่คนมัก ไอ้บ่มักกิน มันจะกินดิบแต่แห้งๆ ทุกอย่างนะคะ อย่ากินตาม เราต้องศึกษาเองนะคะ เพราะว่าผักบางชนิดกินดิบได้ กินสุกได้ อย่างแบบนี้นะ มาถามว่ามันเป็นผลเดี๋ยวนี้เลยไหม ไม่จ้ะ มันเป็นผลระยะยาว ไม่ว่าจะเป็น เห็นไหม บรอกโคลีอะ เขาก็บ่ให้กินดิบ หน่อไม้ฝรั่งนี่เขาก็บ่ให้กินดิบเนาะ ถ้าถามกินได้ไหม กินได้ มันไม่ตาย แต่มันเป็นผลระยะยาว ก็บอกแล้ว นี่จ้ะ เตรียมพร้อม ใส่กะปิด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้หอมเนาะ หัวผักลงไปจ้ะ โอ้ย หกหมดเลย ยวก ที่ไม่ใช่มะละกอ แต่เหมือนมะละกอมาก หอมด้วยนะคะทุกคน ไปจ้า ไปกินกันเลย ไอ้กินเผ็ดบ่ได้แล้วเด้อจ้ะเด้อ ท้องไส้บ่ดีแล้ว กินได้ส่ำ 4-5 เม็ดนี่ก็โพดละ อือหือ เอาแจ่วมานำ เผื่อมันบ่ได้ บ่ฮอดถึงพริกถึงขิง มาพี่น้องมา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด พาพี่น้องมากินตำหัวผัก แซ่บๆ นำกันโลด ม่วน ขนมจีนขาดบ่ได้ อื้อหือ เค็มขนาด แจ่วนี่สิถิ่มก็เสียดายพริก ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ คึดพี่น้องเอ้ย อยากซื้อหยังก็ได้ เครื่องปรุงนี่ว่ามีค่าขนาด น้ำปลาตราปลาหมึกขวดใหญ่ของไอ้ซื้อ 6 ยูโร 5 ยูโรไหม 5 180 บาทเด้อ ผู้ใดขนมาได้ขนมาโลด ขนมาจากบ้าน อันนี้เป็นปลาเทรานะคะ บ่แม่นปลาแซลมอน ปลาเทราจะอยู่ในแม่น้ำ ปลาแซลมอนจะอยู่ในทะเล รสชาติคล้ายกันไหม คล้ายอยู่นะคะ แต่ก็ไม่มาก ปลาเทรามันจะถูกกว่าปลาแซลมอนนะคะ พี่น้องสังเกตเบิ่งโลด อยู่แมคโครอะ อันใดถูกๆนะจะเป็นปลาเทรานะคะ ถูกกว่านะ อันใดแพงก็จะเป็นปลาแซลมอน โดยส่วนมากคนสิบ่ค่อยอ้าม ก็คิดว่าเป็นปลาแซลมอน และปลาถูกนะ อีหลีมันบ่แม่นนะจ๊ะ คนละปลา แต่รสชาติคล้ายกัน ถ้าสมมติว่าบ่แม่นอิหยังนะ โปรเฟชชั่นอลอีหลีในเรื่องกินปลาแซลมอนแบบนี้ ก็บ่รู้ดอกจ้ะ สำหรับตัวอ้ายแยกออกไหม ได้อยู่นะ ปลาแซลมอนมันจะมีความมันกว่าปลาเทรา ความละมุนกว่า ความคิดอ้ายนะ น้ำหลายมื้อนี้อ้ายใส่น้ำมะขามเปียก หลายๆ แซ่บ บ่อยากกินข้าวปุ้นหลายพะนะ ใส่นิดเดียว ย้านได้ตื่มอีกอยู่เด้อ เหลือสุดท้ายละ สงสัยได้ไปร้านเอเชีย เลิกเรียนวันจันทร์พุ้นละ วันอาทิตย์หยุดจ้ะ แม้แต่ห้างก็หยุดได้จ้ะ อยู่นี่ วันอาทิตย์อะนะ ถ้าเป็นวันเสาร์กะ ถ้าเป็นห้างน้อยกะหยุดครึ่งมื้อจ้ะ ห้างใหญ่กะอาจจะเปิดเนาะ อ้ายกะบ่รู้จ้ะ เพราะว่าอ้ายอยู่นอกชานเมือง สลัด ปลาเท้า ดำเข้าไป หัวผักหวาน แซ่บ กรึบกรอบดี กินส้มตำบ่มีผักนี่กับปาน กินข้าวบ่มีน้ำพริกอายดอกวะอีหลีเด้อ มากินผัก เยอะๆ มื้อนี้ฝากพี่ชนซื้อข้าวเหนียว อยู่ร้านเอเชียโลหนึ่งประมาณ5 ยูโรเนาะแต่อยู่กองแฟเราบอกว่ามันโลละประมาณ2 ยูโรจ้ะถูกกว่าหลาย ไอ้ตำส้มตำอยู่ต่างประเทศไอ้บ่ค่อยสิได้ใส่กระเทียมเลยจ้ะเพราะว่ากินบ่หมดไอ้สิใส่กล่องไว้ถ้าใส่กระเทียม รสชาติมันจะเซ็ง จักสิเฮ็ดหยังไปกินโรงเรียน ปลาแซลมอนก็มี ไก่ก็มีหมูก็มีแต่บ่รู้จักสิเฮ็ดหยัง ว่าสิหมกปลาแซลมอนบ่ หมกหม้อเนาะ มีกระเทียมญี่ปุ่นอยู่ หมดเดี๋ยวผัก เหลือสี่แผ่น กระเทียมญี่ปุ่นอะ แทนหอมเลยอ้ายนะ หอมไทยก็ถือว่าแพงอยู่นะสำหรับอ้าย 3 ยูโรแบบนี้นะ น้อยๆ นึง ใส่ปลาแดกหลายโพด เค็ม เดี๋ยวรอบหน้าอ้ายสิซื้อเนื้อดิบพาพี่น้องกิน เนื้อดิบที่ไม่อันตรายนะ ยังไงนะ พาชิโอแบบ ที่ผ่านการฆ่าเชื้อนะ ไม่อันตรายครับ ต่างชาติเขาพากันกินดิบ โรยกระเทียม โรยน้ำมันมะกอก ปิดจ็อบ ไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ เบิ่งเอาแซ่บบ่แซ่บนะ กินอีหยังแบบนี้นะบ่อยู่ท้องนะพี่น้อง นอกจากไอ้ใส่ขนมจีนหลายๆไปเนี่ย อันนี้ไอ้อิ่มแค่ตอนนี้บ่ฮอดชั่วโมงไอ้อีกกินอีกละ กรอบขนาด ตระกูลเดียวกัน แรดิชแดง แรดิชขาว รสชาติก็คล้ายกัน สำหรับอายนะ ตระกูลหัวเนี่ยกินแล้วท้องอืด เอาไปอยู่ผู้อื่น มันแซ่บ เพิ่นว่าแบบนี้ มันแซ่บ สาวพรบอกมันแซ่บ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย